ที่ ฝ่ายนั้นยังโจมตีตอนนี้ไปว่าถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์แล้วอะ
อืม
อ๋อ
เป็นยังไงบ้าง
คือไปโดนคนรอบข้างที่เกี่ยวข้อง
ค่ะ ก็พอดีเพียรไปอัดรายการคนดังนั่งเคลียร์ของอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะแล้วก็
ครับ อืม
วันที่เพียรไปอัดรายการคือเวลาเราไปทำงานที่ไหนเราก็ถ่ายรูปลงปกติเนาะเพียรก็ถ่ายรูปลงแล้วบอกว่าวันนี้ไปอัดรายการมาอาจารย์ยิ่งศักดิ์ใจดีมากน่ารักมากๆขอบคุณนะคะอะไรอย่างเงี้ยก็ขึ้นอินสตาแกรมปกติ
อืม
แล้วพอดีมีเพื่อนของเพื่อนนะคะอีกทีนึงไปเห็นที่เขาคอมเมนต์นะคะแล้วก็ พูดถึงอาจารย์ยิ่งศักดิ์อะไรเงี้ยคือเขาไม่ได้ลงใน
ครับ
IG เขาลงใน IG คนอื่นแต่มีแบบคนไปเห็นอีกทีนึงแล้วก็มาส่งให้เพียดูบอกว่า
เป็นคำคอมเมนต์ใช่ไหมครับอืม
ใช่ค่ะบอกว่า โง่เนาะไปออกรายการอะไรเงี้ยไม่รู้หรอว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ข้างใครหน้าด้านอยากดังไปให้เขาด่ากลางรายการนู่นนี่นั่นคอยดูอะไรเงี้ยคือแบบก็ด่าแรงอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เพียก็เลยเห็นนี้เพียก็คอปแล้วก็ส่งให้ produce เลยเพียก็โทรหา produce รายการเพียบอกว่าถ้าเขาพูดอย่างเงี้ยออกในสื่อสาธารณะอาจารย์ยิ่งศักดิ์เสียหายนะคะเพียก็บอกพี่ produce ว่าไม่ว่า หลังกล้องเนี่ยใครจะเข้าข้างใครเพียไม่รู้แต่ว่าถ้าเกิดคนนึงไปออกรายการแล้วพิธีกรจะไปนินทากับอีกคนนึงมันไม่ใช่อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเพียคิดว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่น่าจะทำอย่างนั้นเพราะว่า
อืม
รายการเพิ่งออกอากาศไปเมื่อวานถ้าหลายๆคนได้ดูก็คืออาจารย์ก็จะชมเพียรกับพี่มิกกี้ตลอดอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่ได้เข้าข้างใครอันไหนที่ควรด่าเราก็ด่า ก็โอเคเขาก็เป็นผู้ใหญ่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าข้อความที่ลงในอินสตาแกรมคือแบบมันดูแรงมากอ่ะ
หลังจากที่เขาคอมเมนต์แล้วมีคอมเมนต์ต่อจากเพื่อนเขาแบบโต้ตอบกันไหมพี่คุยกันไหม
ก็มีนะคะ
เออ
เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่ง
โอเค จะได้ชัวร์
คอปไว้หมดค่ะ
อ๋อเขาไว้หมดเลย
ทำอะไรเราต้องมีหลักฐานไงเดี๋ยวเขาว่าแบบ
เพียรชัวร์หน่อยนึงนะ
แป๊บหนึ่งไม่เอาอย่าถ่ายรูปเชิญเลยเดี๋ยวว่าเป็นประเด็นอีก
อ๋อไม่เป็นไรนะ
ก็ประมาณว่าเก่งแต่ปากอาจารย์ยิ่งศักดิ์โทรมาเมาส์สาบานได้ว่าระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่ส่วนแมงดาก็แอปแมนอาจารย์บอกว่า ด่าไปเยอะนางโง่เอาผู้ชายนางตอบอาจารย์ฮามากอะไรอย่างเงี้ยแมงดาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บอกว่า ใครอยากรู้เหรอเมื่อวานไปออกอาจารย์ยิ่งศักดิ์โปรดิวโทรมาบอกว่าด่าไอ้มิกกี้ในรายการซะเสียหมาว่าเป็นลูกผู้ชายหรือเปล่าบอกได้ผัวแบบนี้ระวังไม่มีแผ่นดินจะอยู่นะนู่นนี่นั่นคือแบบเพียว่ามันแรงไง
ๆอืม
แล้วพอเกิดเรื่องอย่างนี้เรามีโอกาสได้คุยกับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไหมครับ
แรงไป ยังไม่คุยค่ะแล้วก็เพียก็ส่งให้พี่โปรดิวแล้วก็ทีมงานที่เป็นคนดิวเพียมาเพราะว่า เพียไม่ได้ขอไปออกคือเขาอ่ะชวนเพียไปออกตั้งแต่ก่อนที่จะแต่งงานแต่ว่าเราก็ไม่อยากมีเรื่องนึกออกไหมเพราะว่าเขาก็เพิ่งไปออกมาแล้วพอเราไปออกก็ต้องมานั่งด่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
จนแบบมันเขาก็เชิญมาหลายครั้งจนแบบว่าคดีจบเราก็เลยว่าไปก็ได้เราก็ไม่มีอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงรายการปากโป้งด้วยทุกรายการอะติดต่อมาหมดแต่ว่าเราไม่อยากออกไป พอเราออกไปก็เป็นแบบที่เราคิดไว้
หลาย
ไม่แล้วเราคุยกับทาง produce แล้ว produce เขาบอกไหมว่ายืนยันไหมว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์ไม่ได้พูดแบบนั้นอะไรเงี้ย
ก็เขาก็ไม่ได้ยืนยันอะไรนะเขาก็หนูก็ส่งไปให้เขาดูเขาก็บอกว่าเฮ้ยปล่อยเขาไปเถอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เราอยากจะเคลียร์ไหมครับอยากจะแบบอยากจะรู้ความจริงไหมว่าเออเรื่องที่เกิดขึ้น
ก็ไม่อยากรู้หรอกเพราะว่า คือเพียรว่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เขาก็เป็นผู้ใหญ่อะค่ะแล้วก็เพียรเคารพในการตัดสินใจของเขาไม่ว่าเขาจะอยู่ข้างไหนหรือข้างใครแต่ว่าในขณะที่เพียรไปออกอากาศแล้วรายการออกมาดูดีทุกคนก็ชมว่าเฮ้ยอาจารย์เขาพูดดีนะอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าใครได้ดูรายการเมื่อวานอะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาเขียนนะคะ เขาเขียนเหมือนแบบว่า <laughs> เพียรกับพี่มิกกี้ไปนั่งให้อาจารย์ด่าซึ่งมันไม่ใช่อาจารย์เขาก็น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
งี้หลายคนยังไม่ได้ดูติดตามชมรายการบรรยากาศหรือช่วงของการคุยทั้งหมดมีอะไรบ้างพี่มีอะไรที่ทำให้คิดไปในแบบนั้นได้ไหม
ไม่มีนะคะถามว่ามีเหน็บไหมมันก็ต้องมีบ้างในเรื่องคำถามแบบ
อืม
อย่างอาจารย์ถามว่าฉั
อาจจะตรงแรง
นถามหน่อยซิว่าเธอหาผัวไม่ได้ดีกว่านี้แล้วหรอทำไมถึงเอาผัวมีตำหนิเราก็ตอบไปว่าเป็นอย่างนี้อาจารย์ก็แบบก็ชื่นชมในคำตอบเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพียรก็บอกว่าก็เหมือนที่เพียรพูดตอนในงานแต่งว่ามีผู้ชายหลายคนที่มาจีบแต่ว่าคนที่เราเลือกคือแบบ
อืม
คนนี้อะไรอย่างเงี้ยหลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็แบบเขาว่าพวกเธอเป็นผีเน่ากับโลงผุไม่ใช่หรออะไรอย่างเงี้ยพี่มิกกี้เขาก็ตอบว่าคือสุดท้ายคนเราบั้นปลายชีวิตไม่มีใครไม่ตายแล้วถ้าเขาตายแล้วเพียรเป็นผีเน่าแล้วเขาเป็นโลงผุเขาก็ดีใจเพราะยังไงก็ได้อยู่คู่กัน
อืม
ก็ตอบประมาณเนี้ย คือแบบเราก็ตอบตามความจริงไม่ได้เมคคำพูดอย่างเรื่องสินสอด10 ล้านเพียรก็อธิบายไปว่ามันมีอะไรบ้างแล้วก็เพียรก็บอกว่าความรักเราอ่ะไม่ได้เกิดจากเงิน10 ล้านหรืออะไรถึงพี่มิกกี้ไม่มีสินสอดสักบาทเพียรก็แต่งอย่างที่บอกว่าเพียรเข้ามาในชีวิตเขา มีแต่แง่ลบแต่เพียรก็ทนอยู่ทำไมเพียรต้องทนทุกคนต้องคิดจุดนี้ว่าทำไมทนอะไรเงี้ยถ้าเขาไม่ดีจริงเพียรก็ไม่เอา
อืม อืม
ก็อย่างวันนี้ค่ะคือตั้งแต่แบบแต่งงานกันมาไม่มีวันไหนที่พี่มิกกี้ไม่ขับรถให้วันนี้ขับมาเองลำบากมาก
อืม
สายตาสั้นด้วยฝนตกหนักด้วยอะไรเงี้ย
แล้วกับเรื่องที่เกิดขึ้นมิกกี้ว่าไงบ้าง
คือตัวพี่มิกกี้เขาแบบชินชาเขาก็แบบยังไงเขาก็โดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างที่บอกว่าเวลามีเรื่องอะไรพี่จะเป็นคนออกมาแก้ตัวตลอดจนหลายคนก็คิดว่ามิกกี้หดหัวหน้าตัวเมียหรอไม่กล้าสู้แต่ว่าเพียรเป็นคนบอกไม่ให้เขาพูดอย่างที่บอกว่าพอผู้ชายพูดก็เหมือนแบบ มันหน้าตัวเมียเพียรว่าออกมาด่าผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเพียรก็บอกว่าเนี่ยให้ผู้หญิงเขาด่ากันแหละพอแล้ว
เรื่องคดีล่ะเป็นยังไงบ้างเห็นบอกว่าประเด็นสุดท้ายอะค่ะที่จะมีการ
ก็ประเด็นสุดท้ายที่200,000ก็ยื่นอุทธรณ์ค่ะก็อย่างที่บอกว่าเพียรก็ไม่สามารถยืนยันได้หรอกว่าก่อนหน้านี้เขาใช้ชีวิตด้วยกันเขาใช้เงินด้วยกันยังไงมันเป็นเรื่องอดีตแต่ว่าถ้าในเมื่อพี่มิกกี้เขาอยากจะยืนยันความบริสุทธิ์เราก็ยื่นอุทธรณ์ก็ให้แบบให้ถึงที่สุดไปเลยอะไรเงี้ย
แล้วยังเหลือต้องไปศาลวันไหนอย่างไรบ้างครับ
อันนี้ทนายยังไม่ได้คุยเลยค่ะเพียรว่าโอ้โหยาวเป็นปีแหละเวลาแบบคดีอะไรเงี้ย
เรากังวลไหมบอกว่ามันไม่จบสักทีอ่ะเออ
ก็ไม่ที่จริงมันก็น่าจะจบไปตั้งนานแล้วอย่างที่บอกก็ พอตอนแรกก็เงียบไปแล้วแต่ว่าก็มาด่าเพียรเรื่อยๆนะคะก็เพียรเก็บไว้หมด หลังๆเนี่ยไม่ด่าเองส่งคนอื่นมาด่าแต่พอเวลาเพียรกดเข้าไปใน IG เหมือนไม่มีตัวตนแบบว่าตั้ง private เอารูปการ์ตูนลงแต่ว่าด่าแบบ ด่าคำแรงอ่ะแบบ มีแต่แบบเหี้ยสัตว์กันแบบแรงอ่ะแรง
ในอินสตาแกรม
ใน Instagram ค่ะแล้วก็พอมีเพื่อนเพียรแบบมาโพสให้กำลังใจบอกว่าเพียรสู้ๆนะก็จะคอปเพื่อนเพียร ไปด่าบอกว่ามึงเป็นขี้ข้ากะหรี่เหรอเข้าข้างมันนู่นนี่นั่นอะไรแต่เขาไม่ได้เพียรก็ไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนด่านะคะเพียรหมายถึงอาจจะเป็นแฟนคลับเขาหรือคนที่ อะไรกับเขาอะไรเงี้ยเพียรก็แบบว่าอยากให้หยุดมันก็ไม่มีอะไรแล้วจนพอไปออกรายการอาจารย์ยิ่งศักดิ์นี่แหละ คือเวลาไปทำงานอะไรเราก็ต้องโพสอย่างที่บอกก็ไปด่าอีกเพราะว่ามันกลายเป็นเหมือนเราเจริญรอยตามเขาไปออกรายการตามที่เขาเคยออกอะไรอย่างเงี้ย
นี้ทำให้เรากลัวกับการไปออกรายการอื่นหรือเปล่าครับ
ไม่กลัวค่ะ <laughs> เราก็ทำงานในวงการไม่งั้นพี่ก็ทำงานอะไรไม่ได้เลยสิ
ก็จะมีอะไรอย่างนี้ต่อ อืม
ค่ะ
ใจเราอยากให้มันจบยังไงจบสักทีไหม
อยากให้จบค่ะอยากให้จบมากก็เมื่อวานน้องชายพี่มิกกี้ก็เพิ่งบวชอะไรเงี้ยคือแบบตอนนี้ครอบครัวมีแต่เรื่องดีๆงานแต่งเสร็จก็งานบวชแล้วก็ตอนนี้เพียรก็คือปล่อยตามธรรมชาติแล้วคือทุกคนอยากให้ท้องอะไรเงี้ยตั้งแต่วันที่แต่งงานแล้วก็ไม่ได้คุมอะไรแล้วก็ พระหมอดูอะไรเงี้ยก็ทักบอกว่าเขาอยากจะเกิดแล้วให้เขาเกิดเถอะอะไรเงี้ยก็เลยแบบไม่คุม
อืม
วันก่อนนี่อ้วกโทรไปหาญาติทุกคนดีใจ <laughs> ไม่ใช่ค่ะอาหารเป็นพิษ <laughs> ก็ดีใจก็ตอนนี้ก็พร้อม
มีไปตรวจร่างกายอะไรอย่างนี้เพิ่มเติมไหมครับ
ที่จะมีทายาท ใช่ค่ะไปตรวจเขาบอกว่าเพียรแบบเลือดน้อยอะไรเงี้ยเพราะว่าเป็นไมเกรนด้วยก็ต้องกินยาบำรุงเลือดอะค่ะ
อืม
แล้วทางมิกกี้เขาก็พร้อมที่จะมีกับพร้อมกับเราปะ
ก็พร้อมเหมือนกันค่ะ
ทางบ้านทั้งสองฝ่ายนี้
ใช่ค่ะที่บ้านพี่มิกกี้แบบ ญาติผู้ใหญ่เนี่ยอยากได้มากอะไรเงี้ยเขาก็อยากมีหลานเพราะว่า
อืม
ฝั่งคุณพ่อเขามีหลานแค่2คนก็คือคุณพี่มิกกี้กับน้องชาย
ครับ
มีหวังไว้ไหมว่าอยากได้เป็นเพศไหนอะไรอย่างเงี้ย
มี
ที่คุยกันนะเขาอยากได้เป็นผู้หญิง แบบจะได้แต่งตัวอะไรเงี้ยแล้วก็ตระกูลเขามีแต่หลานผู้ชาย
อืม
มีไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างนี้บ้างหรือยังครับ
อ่าพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์บ้างไหมครับ
ไม่ขอเขาบอกว่าถ้าไปขอแล้วลูกจะเลี้ยงยาก
อืม
เขาบอกว่าอย่าไปขอเพราะว่าเวลาจะมาเกิดก็เป็นเหมือนลูกเทวดาลูกสูงอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเรามีลูกแล้วเราค่อยไปยกให้
อืม
ใช่เขาบอกว่าถ้ามีลูกชายจะดื้อกว่าพ่อ2 เท่า <laughs> หนูก็มีดื้อกว่านี้อีกแล้ว
ช่วง ช่วงนี้ดูแลกันดีบัดโดบยังไงบำรุงยังไงบ้างครับร่างกาย
<laughs> ค่ะ ก็ ทั้งยาจีนยาไทยแล้วก็ดูแลทุกอย่างแล้วก็ช่วงก่อนแต่งงานเพียรก็ลดหุ่นไงเพราะว่าอยากผอมอะไรเงี้ยตอนนี้ก็กินปกติเที่ยว
อืม บำรุงอ้าว
ใช่ค่ะก็คือทำงานเสร็จเที่ยวกินนอนแบบใช้ชีวิตแบบหลั่นล้าปกติแล้วก็ถ่ายรูปลง IG ให้คนด่า ถ่ายรูปคู่ก็ด่าก็สามีฉันนะทำไมอ่ะแล้วเวลาแบบพิมพ์เราก็แบบว่าวันนี้ซักผ้าให้สามีคือแบบก็มาด่าอีกคำก็สามีสองคำก็สามีอ่ะให้พูดว่าแฟนมันก็ดูแบบนึกออกว่าแล้วเราก็เป็น IG ส่วนตัวคือจะแก้ผ้าลงมันก็ไม่ผิดอ่ะถ้าเราจะลง เพียก็บล็อกหมดเลยนะก็ยังมาดูอีก <laughs> ก็เลยแบบจะมาดูกูทำไมถ้าเกลียดอะไรเงี้ย
แสดงว่าต้องมีไล่คนตามบล็อกเหมือนกันเนอะบล็อก
ไล่ตามบล็อกใครที่เข้ามาด่าเนี่ยเพียลบแล้วก็บล็อกเลยเข้ามาด่าเพียก็บล็อก
อืม อืม แต่เราไม่ได้ตั้ง
แล้วก็ยังมีเพิ่มมาเรื่อยๆก็
private ไว้เนอะเราก็ให้ add มาได้เรื่อย
add มาเรื่อยๆเพราะเราก็สแกนไม่ได้ว่าใครเป็นใครเงี้ยก็สนุกดีเวลาดูไอจีของพี่มิกกี้เวลาเฮ้ยนี่ใครวะต้องกดเข้าไปดูมีแต่รูปการ์ตูนนี่กูว่าไม่ใช่แน่นอนบล็อกอะไรอย่างเงี้ย
เห็นว่าแม้กระทั่งเราโพสต์รูปกระเป๋าเขาก็ยังเอาไปด่า
ถ้าไม่มี โพสชาแนลบอกว่ากระเป๋าปลอมกระเป๋าลงเกลือแบบโอ๊ยวันหลังหนูพายกระเป๋าหนูต้องเอาใบรับประกันออกมาห้อยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นคำด่าหรือว่าอะไรเงี้ยก็ไม่ได้สร้างผลอะไรให้กับเรา
ตอนนี้กลายเป็นเรื่องตลกแล้วว่าอย่างที่บอกว่าถ้าเราไม่มีความสำคัญในชีวิตเขาเขาคงไม่มานั่งดูเราทุกวัน <laughs> คือแบบใส่ใจทุกอย่างวันแต่งอุ้ยผ้าถุงเบี้ยวบ้านนอกหน้าผมไม่เป๊ะเลยคือแบบญาติมีแต่บ้านนอกบ้านนอกอะไรเงี้ยเพียก็แบบก็ฉันบ้านนอกอะทำไมอะ คือแบบสังเกตทุกอย่าง
ๆมีแผนเที่ยวบ้างไหมครับช่วงนี้ไปเที่ยวด้วยกัน
<laughs> ค่ะ ก็เพิ่งไปเที่ยวเกาะทะลุมาเมื่อตอนหยุด 3 วันก็ไปทะเลแล้วก็แต่ช่วงสงกรานต์นี่เป็นช่วงที่ต้องเดินสายไหว้ญาติ
อืมที่อยากไปทะเลเลยอืม อืม
ก็คือสงกรานต์ปีนี้ก็จะเปลี่ยนไปจากที่เคยเที่ยวเล่นบนรถกระบะก็จะ
ไม่ได้แล้วต้อง
ไม่ได้แล้วเพราะว่ามีสามีแล้วก็ต้องแบบเดินสายสวัสดีผู้ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ